สวัสดีครับผมสกายนะครับ <laughs> คลิปนี้นี่ผมก็บังเอิญที่ไปเจอสาวน้อยนะครับ <laughs> ปกติผมจะวาดแต่สาวเซ็กซี่นะเบิร์นไปเจอภาพของสาวน้อยคนนี้นะครับ โอ้โห ผมรู้สึกว่า มันถูกใจใช่เลยนะ <laughs> ก็เลยอดใจไม่ได้ว่าที่จะมาวาดเลยนะ มันรู้สึกแบบ ดูแล้วน่ารักมากอ่ะก็ลองมาวาดดูนะว่าผมจะวาดได้น่ารักเหมือนกับภาพนี้หรือเปล่านะ <laughs> ก็มาวาดเลยครับโดยการขึ้นวงกลมนะแล้วมีเส้นตรงแนวตั้งเป็นเส้นจมูกครับแนวนอนคือเส้นตา นี่แล้วเราก็วาดแก้มสองข้างนะผมอาจจะเอียงไปทางซ้ายมือเราเล็กน้อยนี่คือเส้นด้านข้างนะ เนี่ยประมาณเนี้ย นี่แล้วก็ มีหูคร่าวๆนี่โครงหูคร่าวๆนะไม่ใช่หูกลางนะ <laughs> มันเป็นแค่โครงหูนะ แล้วนี่คือโครงตา เวลาเราวาดรูปเราต้องขึ้นโครงก่อนนะเพื่อจะได้รู้ ระยะนะครับดูว่าสิ่งต่างๆนี่มันอยู่ในที่ที่เหมาะสมไหมตาหูจมูกปากอะไรเงี้ย เวลาเราวาดเราหน้าตาเราจะได้ไม่เบี้ยวครับ เพราะสิ่งสำคัญในการวาดรูปที่ ทำให้ภาพเราดูดีก็คือตรงหน้าตานะอันดับหนึ่งเลย อันนี้คือขอบตานะครับขอบตาบน เนี่ย อาจจะโค้งๆแต่ก็อยู่ในระนาบเดียวกับกรอบตาที่เป็นสี่เหลี่ยมที่เราได้ร่างเอาไว้นะครับแต่เราก็วาดไป ฟืบนี่ขอบตาล่างขอบตาล่างก็บางๆหน่อยนะขอบตาบนก็จะหนาๆนิดนึง แล้วนี่คือลูกตาข้างในกลมๆจริงๆจะเรียกว่ากลมๆโค้งๆ นี่ ฟืบเดี๋ยวผมจะวาดให้มันแบบหวานๆอ่ะตาหวานๆหวานแบบมดขึ้นเลยอะ <laughs> แต่ไม่รู้ว่าผมจะวาดได้หรือเปล่านะ สไตล์ลวกก็ไม่แน่ใจว่าจะวาดออกมาแล้วจะดูสวยไหมนะ แต่สไตล์ลวกนะมันจะมีความดันทุลังนะ <laughs> สวยไม่สวยไม่ใช่สำคัญนะสำคัญคือเราจะวาดได้หรือเปล่าหรือเราจะลงมือวาดแล้วหรือยังต่างหากครับ ผมเห็นปุ๊บผมก็ลงมือวาดเลยอันนี้คือชั้นตานะครับแล้วก็ขนตาเติมไป นี่ จริงๆถ้าขอบตาบนมันดำดำเข้มนะมันก็จะดูหน้าหวานๆหรือเปล่าเนี่ยแหละ นี่คิ้ว จริงๆตาที่ผมวาดอยู่ตอนนี้นี่ก็หวานเยิ้มแล้วนะ ใช้ได้นี่ เนี่ยตรงตาก็ดำๆหน่อยนะครับ ตรงโค้งๆเนี่ยให้มันดำเข้มๆหน่อย ตาจะได้ดูหยีๆหวานๆนะ <laughs> เป็นไงเราแค่ตาก็สวย ตรงนี้คือจมูกจมูกก็จิ้มลิ้มเล็กๆนี่ แล้วก็ปากยิ้มๆเนี่ยจริงๆแค่ขีดนิดนึงก็ยังยากเลยนะครับ วาดปากยิ้มยิ้มนี่ฟันครับ เนี่ย โอเคหน้าหวานหวานนะผมจะว่าสไตล์แบบหน้าหวานหวานยิ้มยิ้ม เติมคางแหลมๆ ประมาณเนี้ย แล้วนี่ก็คือ เส้นหน้าผากนะครับแล้วก็โครงของหัว มีสองเส้นนี้นี่ทำให้เราวาดทรงผมด้านหน้าได้ง่ายขึ้นนะด้านหน้าด้านข้างเลยนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆชำนาญแล้วก็ไม่จำเป็นต้องมีก็ได้นะแล้วแต่ ตรงนี้ก็เป็นทรงผมด้านหน้านะครับ จะวาดเป็นก้อนก่อนก็ได้นะหรือว่าจะวาดริ้วเลยก็ได้นะ ทรงผมของ สาวน้อยคนนี้ก็จะเป็นทรงผมแบบ บ๊อบสั้นๆนะน่ารักมาก ไม่จำเป็นจะต้องทรงผมยาวนะเพราะว่ายาวไปก็โอ้โหผิวทีก็ลำบากนะ <laughs> อันนี้น้องเขาทรงผมทรงสั้นนะ สั้นสวยน่ารักสบายหูสบายตานะ นี่ผมก็ขึ้นโครงทรงผมน้องเขาเลย แค่โครงก็น่ารักแล้วครับ เนี่ยประมาณเนี้ยขึ้นโครง คือเวลาขึ้นโครงเราก็ขึ้นเป็นก้อนๆก่อนก็จะง่ายนะ เนี่ยแล้วค่อยมาซอย เพราะเราจะได้ดูระยะของทั้งหัวนะว่ามัน balance ไหม นี่เนี่ยค่อยๆซอย ฟึบฟึบ ซอยไปก็จัดทรงไปนะ อารมณ์เหมือนคล้ายๆกับ ช่างตัดผมนะเวลาเราตัดเล็มๆแล้วก็มานั่งดูกระจกดูวนดูไปดูมานะว่ามันทรงมันเข้าไหมอันไหนมันแหลมไปอันไหนมันอะไรประมาณนี้ครับตัดให้มันสั้นลงยาวขึ้นอะไรเงี้ย นี่ ก็ค่อยซอยไปทีละเส้นนะไม่ต้องรีบ งานนี้นี่คือจะวาดแบบลวกๆแต่ เน้นน่ารักครับเน้น feel ให้มันได้ feel อ่ะ <laughs> นี่ ค่อยๆริ้วเนี่ย ชึก เวลาจะซอยไงก็ซอยมั่วๆนะซอยเป็นเส้นๆนะเส้นๆเนี่ยค่อยๆเติมฟึบ ให้มันมีริ้วๆออกมาเฟี้ยวๆเนี่ยประมาณเนี้ย ฟึบลงมา <laughs> เนี่ย ทรงนี้น่ารักมาก เติมหู สวย ดูยิ้มรอยยิ้มซะก่อน ตรงนี้ก็จะมาทัดดอกไม้ครับนี่วาดเป็นทรงกลมนะครับเป็นโครงก่อนนะ แล้วค่อยๆเติมกลีบดอกไปทีละกลีบทีละกลีบจะง่ายกว่านะ จัดระเบียบทรงผมแป๊บหนึ่ง ค่อยๆเติมทีละกลีบนะครับฟึบ ฟึบ ให้มันอยู่ในระยะทรงกลมที่เราโค้งเอาไว้นะครับแล้วมันก็จะได้ตำแหน่งที่เราต้องการเลย สวย เนี่ยค่อยๆริ้วค่อยๆเติมเส้นผมนะครับ คือไม่จำเป็นจะต้องเติมลายเส้นให้มันเยอะเยอะเกินจนรกนะ แบบเติมให้มันพอดูมีเสน่ห์นะ แล้วนี่ก็คือคอนะครับแล้วก็อนาโตมีอนาถาเส้นไหปลาร้านะครับแล้วก็ลากเป็นโครงมันเลยนี่ หากเราขึ้นโครงเป็นเวลาเราจะจับ action ท่าจะง่ายครับนี่คือเส้นสะโพกนะครับ นี่แล้วนี่คือเส้น balance เส้นตรงกลางตรงนี้คือเส้นเอวนะครับ นี่กางเกงในอยู่ตรงนี้ ขาท่อนบน เนี่ย อันนี้คือเส้นหน้าอกนะ จริงๆจะมีหรือไม่มีก็ได้นะแล้วแต่นะ นี่แต่ผมทำให้เห็นนะหน้าอกแล้วก็กลมๆผู้หญิงก็ต้องมีหน้าอกกลมๆครับปุ้มหรือจะวาดเป็นหยดน้ำก็ได้นะแล้วแต่เนี่ยประมาณนี้หยดน้ำ สวย ไซส์กำลังเหมาะนะครับ แล้วก็ แขนท่อนบนนี่ แล้วก็ลากมือมาอย่างนี้ข้างล่าง แล้วก็ข้อมือแล้วก็มือ เนี่ยลากไปก่อนเลยนะครับ อยากให้นิ้วทำท่าไหนก็วาดไปก่อน นี่ ให้เรารู้ว่าท่าทางสัดส่วนเนี่ยเราจะประมาณนี้นะนี่แขนอีกข้างหนึ่งก็ไม่ต้องวาดเลยนะเพราะว่าโดนบัง <laughs> ก็ง่ายเลย ต่อไปก็พอเราวาดอนาโตมีอนาถาเสร็จเราก็แค่วาดชุดครับนี่ก็คือปกคอเสื้อนะ นี่วาดปกคอเสื้อ ฟืบ เสื้อก็แบบเสื้อน่ารักน่ารักนะ สไตล์แบ๊ว ฟืบ บางครั้งเราก็ต้องวาดอะไรที่มันดูสดชื่นสบายหูสบายตาบ้างนะอาจจะไม่ใช่แบบแนวหรือเอกลักษณ์ของเราแต่ว่าบางทีเราก็ต้องวาดนะ เพื่อเปิดหูเปิดตานะ การที่เราวาดอะไรหลายๆอย่างได้มันจะได้เปรียบตรงที่ว่าเราจะเบื่อยากนั่นเองนะ <laughs> เพราะมนุษย์เราเนี่ยมันต้องการที่อะไรที่ท้าทายแล้วก็แปลกใหม่อยู่เสมอนะ เวลาเราทำอะไรสิ่งเดิมๆมากไปมันจะรู้สึก เอียนนะมันเลี่ยนมันเอียนนะบางทีเราต้องเปลี่ยนนะถึงแม้จะเป็นสิ่งที่เราชอบนะแต่ถ้ากินมากๆมันก็เอียนนะ บางครั้งเราก็ต้องเปลี่ยนมาง่ายบ้างยากบ้างอะไรเงี้ยวนๆสลับกันไปนะ ใช่สไตล์บ้างไม่ใช่สไตล์บ้างอะไรเงี้ย นี่ อันนี้ก็จะเป็นแบบย้อยๆ เนี่ย พอเรามีประสบการณ์วาดไอ้ตรงนี้เราจะรู้เลยว่าเวลามันขึ้นนะมันขึ้นรูปยังไงนะหลักสำคัญในการวาดรูปก็คือการขึ้นโครงหรือการขึ้นรูปนะถ้าเราขึ้นรูปได้ไอการตกแต่งมันเป็นเรื่องที่เขาเรียกว่าขี้ๆเลยนะแต่ที่มันยากคือการขึ้นต่างหากครับขึ้นยังไงให้มันดูดีขึ้นยังไงให้มันสัดส่วนไม่เพี้ยนนะ เนี่ย หากเราทำได้ชำนาญเราก็ไม่จำเป็นจะต้อง ร่างโครงเลยด้วยซ้ำนะ ฮะ นี่เสื้อออกแบบ เห็นไหมครับพอเรามีโครงตัวแล้วเวลาเราวาดเสื้อมันก็จะดูสัดส่วนที่ดูดีนะแต่ถ้าเราวาดเสื้อก่อนไม่มีตัวไม่มีร่างกายนูดๆออกมานี่เราโอ้โหกะระยะเสื้อผ้าไม่สวยเลยนะเวลาใส่จะหลวมโคกเลย <laughs> แต่ถ้าเรามีสัดส่วนแล้วเราก็วาดเสื้อทับนะมันจะดูสวยนะ อารมณ์คล้ายๆปั้นโมเดลนะเหมือนกันนะปั้นโมเดลก็ต้องปั้นจาก โครงกล้ามเนื้อก่อนนะแล้วค่อยเติมเสื้อไปแล้วมันถึงจะสวยครับ สัดส่วนมันจะใช่เลยอ่ะเนี่ยเสื้อลายพอมีเสื้อแล้วก็ต้องเติมลายนะ detail ของชุดเสื้อจะได้ไม่ดูหลนๆนี่ลายอะไรก็ไม่รู้นะเราก็เติมไป เป็นลายเรียบง่ายเนี่ยโค้งตามหน้าอกเลยนะอย่าแบนราบนะไม่งั้นเดี๋ยวหน้าอกมันจะแบนๆเลยมันต้องดูนูนๆนี่แบบนี้ครับนูนๆแล้วก็กดลงไป ฮ่าเนี่ยเหมือนหน้าอกมันดันออกมานะครับ นี่เซ็กซี่โคตรเฮ้ยไม่ใช่ดิน่ารักสุดๆครับ <laughs> นี่เน้นๆหน่อยครับนี่รอยยับ เติมลายครับ ลายก็คือนี่คือลายดอกไม้นะไม่ใช่ไข่เจียวหรือไข่ดาว <laughs> นี่คือลายดอกไม้นะครับ หลอกดอกไม้แบบลวกๆก็กลมๆไปครับ ไม่ใช่เป็นกระดาษขยำนะ เดี๋ยวบางคนดูปุ๊บเสร็จนึกว่าเป็นกระดาษขยำ <laughs> เนี่ยเพื่อนๆก็ไปเติมลายให้มันสวยกว่านี้ได้นะ อันนี้คือ detail ที่สายลวกเขาพยายามแล้วนะ มันก็จะประมาณนี้ เป็นไงเล่า detail จัดเต็มขนาดนี้ไม่ธรรมดาครับ <laughs> ถ้าเป็นปกตินะผมไม่มีลายนะจะบอกให้ วาดเสื้อเสร็จนี่ปุ๊บเสร็จอาจจะมีการขีดดำแค่นี้ก็เพ่นเลยนะฮะอันนี้เติมให้ครับเพราะว่ามันจะได้ดูน่ารักนะครับ สำหรับสาวน้อยคนนี้นี่มาจากเรื่องอะไรนี่บอกได้เลยว่าไม่รู้นะ <laughs> ผมเห็นว่าน่ารักดีก็ ลองเอามาเป็นแบบวาดซะเลยนะ เนี่ย น่ารักมาก นี่สะโพก วาดแขนก่อนดีกว่า เพราะแขนมันอยู่ช่วงที่กำลังบังนะครับ นี่ ฟืบ แขนก็โค้งๆให้แบบนี้นะมันจะได้ดูเป็นแขน แล้วก็วาดนิ้วเรียวสวยมีเติมเล็บนิดนึง นิ้ว วาดให้มันบางๆนะแหลมๆบางๆนิ้วผู้หญิงจะแหลมๆบางๆนะครับสวยๆสวยหรือยังวะ <laughs> ของผมเนี่ย <laughs> ผมเป็นคนที่วาดนิ้วมือไม่ค่อยจะสวยเท่าไหร่นะช่างมัน <coughs> อันนี้คือกระโปรงนะครับมันจะเป็นเสื้อแบบเสื้อกระโปรงอ่ะเป็นชุดเดรสกระโปรงนี่ เราก็วาดเป็นแบบเนี่ย ขอบกระโปรงมาก่อนเลยพลิ้วๆหน่อยฟุบนี่ก้นนะครับ ฟืบนี่เนี่ย แล้วก็ค่อย เติมรอยยับนะครับ ฟึบ ถามว่าเติมไงนี่คือผมมั่วนะ <laughs> ให้มันดูมีย่นมีพลิ้วมีอะไรใส่ๆไปครับทำไมถึงต้องเรียกว่ามั่วเพราะว่ามั่วนี่มันจะดูเป็นธรรมชาตินะ ธรรมชาติเนี่ยอย่างต้นไม้เนี่ยมันไม่ได้ปลูกมาเป็นแถวๆนะ มันจะแบบเรียงตัวกันมั่วเลยทั้ง ล้มลุกไม่ล้มลุกยืนต้นอะไรเต็มไปหมดเลยนะหญ้าเยอะสารพัด มั่วไปหมดครับมันถึงจะเป็นธรรมชาตินะถ้าเรียงเป็นระเบียบนี่คือมนุษย์สร้างแล้วนะ เนี่ยผมก็ พึบมา เนี่ยมั่วเลยครับ คือเวลาลมมันปลิวมันก็ไม่ได้ปลิวแบบโอ้โห อะไรนะปลิวสวัยแบบสวยๆอะไรไม่มีนะมันจะปลิวมั่ว ปลิวจนแบบควบคุมทิศทางไม่ได้นะเนี่ยผมก็มั่วครับ เนี่ยมันจะให้ฟีลแบบลมจริงๆเงี้ยเนี่ยเพื่อนๆดูออกไหมเหมือนลมมาพัดกระโปรงจริงๆได้ฟีลมากแบบสาวน้อยน่ารักโต้ลมอ่ะ <laughs> กระโปรงจะเปิดอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยโคตรสวย ตรงนี้เสื้อนะครับแล้วก็มา สะโพกตรงก้น ฟึบ ประมาณนี้แล้วกัน ตรงนี้เติมรอยยับ เป็นไงเล่า เติมลายหน่อยครับ อันนี้คือ detail ของกระโปรงนะ ก็ง่ายๆอย่างนี้เลยนะ เพื่อนๆอยากจะเติมลายดอกก็ได้นะ นี่ ชัวร์โอเคเนี่ย แหมก้นมันดูแปลกๆไปนิดนึง ลดลงหน่อย ลดขนาดลงหน่อย <laughs> สำคัญคือตรงรอยยับเนี่ยแหละ ต้องยับยังไงให้มันดูแบบเป็นธรรมชาติ ดูแล้วไม่แข็งๆอ่ะ ดูเส้นผมก่อน ลืมเติมตรงนี้ ตรงนี้ก็ต้องมีทรงผมหน่อย สวย นี่ ลืมเติมเราก็มาเติมใหม่ได้นะบางทีผมวาดแล้วก็ลืม <laughs> นี่ โอ้โห อย่างแจ่มอ่ะ น่ารักสุดๆ น่ารักโคตร
สาวน้อยน่ารักง่ายๆด้วย blush อ่อนๆ ปะ sand ทำให้ผิวหน้าเนียนใสไร้ฝ้า เฉดเงาหวานด้วย orange ปัดฝุ่นให้แก้มดูชมพูละเลื่อ โดดเด่นมีสง่าต้องใช้ light ochre ระบายให้มีราศีจับริ้วเงาผมแวววับดึงดูดสายตาด้วย burnt ochre blend ให้เส้นผมนุ่มสลวย โต้ลม ใช้ยาสระผมสี blush ระบาย yellow เพิ่มสีสดใสแบบง่ายๆ ถม red ตัดให้ดูดีมีราคา ใช้ sand เฉดเงาก็ดูสวยเรียบง่าย ไม่ต้องเยอะ แถมประหยัดสีได้อีก <laughs> โอ้โห ใจผมจะละลายแล้ว